พระชลัมเดชาบังเกิดความรู้สึกค่อนข้างจะรุนแรงพร้อมกันถึงสองอย่างเมื่อมองไปที่รถยนต์คันที่แล่นเลี้ยวเข้ามาในประตูบ้านแล้วแลเห็นว่าใครนั่งอยู่ในรถคันนั้น ความรู้สึกแรกคือชงนงงงวยความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือพุ่งขึ้นมาในเวลาเดียวกันกับความเกรี้ยวกราดที่น่ากลัวท่านพุ่งพรวดจากเก้าอี้ก่อนที่รถคันนั้นจะวิ่งเทียบมาหน้าบันไดบ้านด้วยซ้ำในตาเบิกโตปากอุทานออกมา ระยำละสินี่แม่ตัวดีเขานึกบ้าอะไรขึ้นมานั่นน่ะมนุษย์ตั้งหมื่นตั้งแสนมีให้คบดันไปคบไอ้คนอย่างเจ้าแก้ว ในอำเภอเที่ยงทองดีแท้เห็นอาการลุกพึบพับจากที่นั่งของเพื่อนผู้รักนับถือเสมือนพี่มานานก็ตกใจพอแกมองไปที่รถคันนั้นแกถึงเข้าใจได้ดีคำว่าแม่ตัวดีที่เศรษฐีไล่ชาโพ่งออกมามันหมายถึงใครในอำเภอยังเห็นต่อไปด้วยว่ามือของพระชลำกำเกร็งเป็นรูปกำปั้นทันทีมิหนำซ้ำยังสั่นลิกๆด้วยฤทธิ์โทสะเสียอีกด้วย พระชลำเคยมีเรื่องบาดหมางน้ำใจกับเจ้าแก้วสารพันในอดีตยังเจ็บแค้นกันมาอย่างไรในอำเภอเที่ยงรู้มาโดยตลอดเมื่ออาการของเพื่อนผู้อาวุโสสำแดงให้ปรากฏออกมาแบบเสือเก่าไม่ถอยหรือเสือเต้นเมื่อถูกกระตุกหางเช่นนั้นแกรีบร้องปรามใจเย็นๆไว้พี่พระยายโลมแกอาจมีความจำเป็นอะไรบางอย่างฟังเหตุผลมันก่อนอย่าเพ้อเอาแต่อารมณ์ คนของเรามันทำอย่างนี้เหมือนกับพาไอ้เจ้ามาเหยียบจมูกฉันชัดๆผมไหว้ละพี่พระสงบปากไว้แล้วฟังเหตุผลจากเด็กของเราก่อนยายโลมของพี่พระไม่ใช่คนโง่แล้วไม่ใช่คนใจง่ายด้วย พระชลำขยับปากจะพูดอีกแต่ตกมาถึงบัดนั้นคนทั้งสองซึ่งตกเป็นเป้าสายตาของท่านตลอดเวลาได้ก้าวลงจากรถเดินดุ่มขึ้นบันไดมาเสียแล้ว พอเห็นลูกสาวสุดสวาทเอาผ้าเช็ดรถสกปรกผืนเล็กคลุมไหล่ปิดอกไว้มินมินลึกเลยเศษผ้ากระดำกระด่างผืนนั้นลงไปคือยกทรงชั้นในแนบเนื้อเท่านั้นเองราชายาสูบก็เต้นผาง นี่มันอะไรกันฮะยายหนูเสื้อแสงแกเอาไปทิ้งไว้ไหนนี่เกิดอุตริวิตถารกันท่าไหนถึงได้อุจาดเพียงนี้บอกพ่อบอกพ่อเร็วไอ้เจ้าแก้วคนนี้มันทำพ่อฟังหนูก่อนฟังหนูให้จบก่อนเสียงแม่ลูกสาวเฉียบขาดสายตาที่หล่อนมองเข้าไปในตาพ่อนั้นเต็มไปด้วยความจริงจังน้ำเสียงและสายตานี่แหละที่ทำเอาท่านผู้พ่อถึงกับอึ้งไป ทุกคนนั่งแล้วโปรดอย่าพูดอะไรทั้งนั้นจนกว่าหนูจะไปใส่เสื้อแล้วออกมา แล้วหล่อนก็วิ่งปลูดเป็นกระต่ายป่าตัวเปลี่ยวจากที่นั่นเข้าไปข้างในไม่มีใครยอมนั่งตามคำสั่งของหล่อนก็จริงแต่ทุกคนก็หุบปากเงียบไม่มีใครยอมพูดอะไรออกมาก่อนสายตาพระชลัมพยายามเลี่ยงเบี่ยงบ่ายไม่มองไปที่ร่างของศัตรูเก่าที่ยืนโดอยู่ตรงหน้าสุดท้ายก็ได้แต่พึมพำเป็นเชิงแก้เก้อกับนายอำเภอออกมาว่า ลูกมันเผด็จการพ่อดูเอาซินายอำเภอมันสั่งพ่อมันยังกับสั่งคนใช้ อดใจไว้อีกเดี๋ยวเราจะได้ฟังเรื่องราวอันชวนตื่นเต้นทั้งหมดพี่พระ นายอำเภอพูดเบาๆทั้งสามอึ้งอั้นเป็นปากถูกอุดตันกันไปอีกแต่ไม่ถึงนาทีแม่ตัวดีก็พลัดกลับมาที่นั่นคราวนี้มีเสื้อแสงใส่เรียบร้อยหล่อนโยนเศษผ้าเช็ดรถทิ้งไปตรงรถของเจ้าแก้วสารพันจอดอยู่เหมือนไม่อยากจะเก็บไว้ให้มันเป็นเสนียดแก่บ้าน ทุกคนโปรดนั่งลง ชายสูงอายุทั้งสามปฏิบัติตามคล้ายเด็กนักเรียนเชื่อฟังคำสั่งคุณครูผู้ออกคำสั่งแต่ผู้เดียวที่ยืนพิงระเบียงท่าทางขึงขัง ทำไมพ่อไม่บอกให้เด็กมันจัดเหล้าออกมาเลี้ยงอาเที่ยงหล่อนถาม อู้วะ ท่านผู้ให้กำเนิดตวาดเสียงฉุน มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่แกจะอธิบายให้พ่อฟังด้วยเล่ายายหนูช่างเธอหลานสาวอย่ายุ่งไปเลยอายังไม่นึกยากเล่าสิ่งที่ทำให้คุณพ่อกับตัวอากำลังหัวหมุนอยู่เดี๋ยวนี้ดีกว่า ในอำเภอเที่ยงว่า หนูไปผจญภัยครั้งใหญ่ในชีวิตมาหล่อนเริ่มแล้วชายตาไปทางทนายชื่อดังแห่งเชียงราย หนูนึกว่าจะไม่ได้มีชีวิตรอดกลับมาพบหน้าพ่อเสร็จแล้วแต่ก็กลับมาจนได้เพราะมีปาฏิหาริย์ อย่าแก้สำนวนนวนิยายนักเลยพ่อคลื่นไส้ก็เรื่องที่หนูไปเผชิญมามันแทบไม่ต่างกับนวนิยายตรงไหนนี่ครับพ่อ แล้วหล่อนก็หันไปทางเจ้าแก้วสารพันซึ่งนั่งวางตัวสงบเสงี่ยมเปรียบเป็นสุภาพบุรุษเจ้าแก้วเป็นพยานได้เหตุการณ์ทั้งหมดในกระท่อมบ้าๆหลังนั้นเป็นเหมือนนวนิยายจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะเจ้า เสียงหล่อนมีกังวานทั้งเยาะและเย้ยอยู่ในทีเจ้าแก้วขยับตัวยังอึดอัด คุณเล่าข้อเท็จจริงออกมาดีกว่าคุณฉลมข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ตัวคุณได้ประสบมานั่นแหละครับเล่าให้คุณพระกับนายอำเภอท่านฟังสำหรับผมตอนนี้ผมยังไม่มีความเห็นอะไรทั้งนั้นคุณเล่าไปก่อนแล้วตอนไหนตกหล่นผมจะคอยเติมให้สมบูรณ์ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์วันนี้ทำให้คุณเสียขวัญมากอาจจดจำอะไรไม่ได้ละเอียดแต่ไม่เป็นไรตอนไหนคุณจำไม่ได้เดี๋ยวผมคอยเสริมเอง นี่มันอะไรกันเว้ย เศรษฐีไล่ยาสูบคลางออกมาดังๆอย่างคันไม้คันมือเต็มที ดูมันสลับซับซ้อนเป็นบ้าให้ดิ้น มันสลับซับซ้อนถูกอย่างพ่อว่าเพ่งเลยค่ะพ่อขาแม่ลูกสาวส่งเสียงไฮไฟเจ้าแจ้วเอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันใครเลยจะคิดว่าวันนี้เจ้าแก้วจ่องจ่องคนนี้จะกลายเป็นพระเอกบูสะบัดช่อหั่นผู้ร้ายอย่างไอ้จันจนวิ่งป่าลาบไปได้ สายตาเศรษฐีไล่ยาและนายอำเภอหนังเหนียวชวัดไปที่ใบหน้าบุคคลซึ่งถูกชโลมเอ่ยอ้างชื่อขึ้นพร้อมกันทันทีผู้ถูกจ้องหน้าพยายามยิ้มอย่างสง่าอกรีบๆถูกยืดออกให้กว้างนิดหน่อยแล้วเขาก็หลุดออกมาดื้อๆว่า ผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าผมจะกลายเป็นนักบุญขึ้นมา นักบุญ พระชลามร้องด้วยเสียงเหมือนเสมหะหางวัวกำลังสว่านขึ้นคอ ครับนักบุญซึ่งปราบไอ้พวกมารบาปหยาบช้าไอ้พวกก่อกวนความสงบสุขของสังคมเสียจนทำท่าจะราบคาบผมเป็นนักกฎหมายผมเคารพเทิดทูนกฎหมายอะไรจะเสริมจะส่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายขึ้นมาได้ผมกล้าทำทั้งนั้นแม้ต้องเอาชีวิตเข้าแลก สองบุรุษอาวุโส ช้อนสายตาจากใบหน้าผู้พูดหันมาลันดูแกมาแลดูกันในที่สุดพระชลำก็ทนใจเย็นต่อไปไม่ไหวจึงมุ่งตรงเข้าเล่นงานลูกสาว พ่อยิ่งฟังดูมันยิ่งเวียนหัวเว้ยเรื่องมันไปยังไงมายังไงกันลูกเอ้ยถึงได้เกิดมีพระเอกบูสะบัดกัดจมเขี้ยวขึ้นมา ประโยคนี้ทำให้หน้าของเจ้าแก้วแดงขึ้นมาทันที แล้วก็ยังมีไอ้ตัวผู้ร้ายไอ้ตัวนักบุญไอ้ตัวมารตัวยักษ์ให้ยุ่งเข็งอย่างกับเรื่องรามเกียรติ์บอกตรงๆพ่องงไปหมดจนไม่รู้จับต้นชนปลายยังไงถูก เล่าแต่ต้นให้ฟังเป็นฉากเรื่อยไปดีกว่าหลานสาว นายอำเภอเป็นอีกคนที่อดรนทนปวดขมองไม่ไหวสอดขึ้นเอาละลงมือเริ่มฉากแรกได้เลยอาจจะตั้งใจฟัง ปี่พาทย์ทำเพลงเชิดแม่คนสนร้องลั่น เออมัวทำลิงทำข้างอยู่ได้ไม่รู้จักโตเสียที ท่านพ่อขอลูกสาวตาเขียวเอาตามธรรมเนียมยี่เกออกโรงนี่ครับพ่อหนูบอกแล้วมันเรื่องยี่เกยี่เกเอาละนะฉากที่หนึ่งหนูกำลังนั่งอยู่ข้างบนกำลังฝันหวานถึงใครคนหนึ่งนายเปียกเขาก็วิ่งตื่นขึ้นไปรายงานว่ามีตาแก่แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดมาถามหาหนูหนูก็เพ่นแผลวลงมาตาแก่คนนั้นแกยกมือไหว้หนูแล้วแถลงแจ้งไขว่าคุณแผนวานแกถือจดหมายมาให้ คุณแผนพระชลำและนายอำเภอเอ่ยชื่อนั้นพร้อมกันอย่างน้อยที่สุดตาคนนั้นแกก็บอกหนูอย่างนี้แล้วชลมก็ตบกระเป๋ากางเกงสามส่วนที่นุ่งอยู่พระราชสารฉบับนั้นหนูยังเก็บไว้นี่เลยไหนเอาออกมาอ่านให้พ่อฟังหน่อยสิคุณแผนแกเขียนมาว่ายังไงยังไม่จำเป็นหรอกค่ะพ่อหนูเล่าใจความคร่าวๆให้ฟังก็ได้แต่ตอนนี้มันขึ้นฉากสองแล้วฉากนี้หนูเห็นว่าจำเป็นที่ตัวคุณแผนจะได้ออกโรงเสียทีจำเป็นยังไงเอ้าก็ในฐานะที่จดหมายที่หนูได้รับฉบับนี้มาลงชื่อผู้ส่งว่าคุณแผนเป็นผู้เขียนส่งมาถึงหนูสิครับพ่อเราจะทราบว่ามันเป็นจดหมายคุณแผนแน่หรือไม่จริงหรือเท็จก็ต่อเมื่อเราเรียกตัวคุณแผนมายันกันเท่านั้น แล้วแม่คนช่างพูดเป็นต่อยหอยก็หันไปทางนายอำเภอ หนูเข้าใจว่าอาเที่ยงคนเดียวรู้ว่าเวลานี้คุณแผนอยู่ที่ไหนอาเที่ยงคงช่วยทำหน้าที่เรียกตัวพยานสำคัญมาให้การเดี๋ยวนี้ได้ใช่ไหมคะ นายอำเภอก้มหัวรับ ได้สิถ้ามันเป็นความจำเป็นอ๋อจำเป็นอย่างที่สุดเชียวค่ะเชื่อหนูเถอะค่ะคุณอา นายอำเภอลุกไปสุดปลายระเบียงอันกว้างขวางแล้วตบมือดังๆตะโกนเรียกคนขับรถประจำตัวที่นั่งง่วงอยู่โคนต้นไม้ นายลีนายลีโอ้โธ่แกนี่มันช่างกินช่างนอนเสียจริงเว้ยเฮ้ยไอ้ลี มานี่แล้ว เออรีบขับรถไปรับคุณแผนมาที่นี่แล้วบอกว่าฉันกับคุณพระชลำและคุณชลมอยากพบด่วนที่สุดไปเลยไม่ต้องเดินมานี่แล้ว นายลีเป็นคนสนิทคนเดียวของนายอำเภอที่รู้ว่าแผนมรกตพำนักเงียบๆอยู่ที่ไหนเขาโดดขึ้นรถจี๊ปที่จอดทิ้งไว้ริมเรือนกุหลาบแล้วพากันวิ่งฉาบฉิวออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็วทันใจผู้ใช้งาน เมื่อนายอำเภอกลับมานั่งอยู่ที่เดิมเด็กสาวก็เอ่ยอย่างคนที่มั่นใจว่าตนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ในกำมือได้แล้วจดหมายที่คุณแผนส่งมาถึงหนูใจความมันมีว่าเขากำลังมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้หนูไปพบให้ได้โดยให้หนูนั่งรถไปกับตาแก่คนที่เอาจดหมายมาส่งให้รออีกสักเดี๋ยวเถอะค่ะพ่อพอคุณแผนมาเราจะได้รู้กระจ่างชัดเสียทีว่าเขาส่งจดหมายนั้นมาจริงหรือเปล่าหรือว่าไอ้บ้าที่ไหนมันแกล้งเขียนมาลวงหนู แล้วมันลวงเราไปทำอะไรบ้างยายหนู ท่านพ่อรอโอกาสยิงคำถามข้อนี้อยู่นานแล้วเสื้อชั้นนอกที่หายไปจากตัวลูกสาวแล้วดันมีผ้าเช็ดรถสกปรกมาคลุมไว้แทนเป็นปริศนาที่สร้างความกังวลใจให้แก่เศรษฐีไม้อย่างเอกอุมาแต่ต้น นั่นเป็นฉากสามครับพ่อขาหนูอยากให้ฉากสองเริ่มขึ้นแล้วจบลงเสียก่อนแล้วค่อยเปิดฉากสามต่อไป เฮ้อ เมื่อเห็นผู้เป็นพ่อส่ายหัวถอนหายใจอย่างเอื่อมระอาหล่อนก็อ้างเอ้าก็อาเที่ยงบอกให้หนูเล่าเป็นฉากนี่คะพ่ออย่าลืมอาเที่ยงเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนตามกฎหมายนะ แต่ก่อนที่ฉากสองของแม่คนเจ้าคาริสีคารมจะทันได้เริ่มบุคคลหนึ่งซึ่งนั่งอึดอัดกระสับกระส่ายอยู่นานก็ลุกขึ้นแสดงกิริยาคล้ายกับจะขอตัวไม่อยู่เป็นผู้ชมฉากสำคัญนั้นเจ้าแก้วสารพันนั้นมีสีหน้าบ่งบอกความไม่เสบยเขาเอ่ยออกมากับที่ชุมนุมซึ่งให้ความเป็นกันเองกับเขาน้อยเต็มที ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีธุระสำคัญผมเห็นต้องไปก่อนเอ้านั่นเจ้าจะรีบเสด็จผายผันคันไลไปไหนล่ะเพคะท่ายั่วอย่างเข้าไส้ดีดดิ้นในจริตนางแมวป่าอย่าเพิ่งไปสิคะเดี๋ยวฉากสองเปิดม่านคุณพ่อจะเลี้ยงเหล้าระหว่างชมด้วยไงเล่าเจ้าแก้วสารพันได้แต่บ่นอุบอยู่ในใจว่าความพยายามจะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นนักบุญเห็นทีจะล้มเหลวลงยังไม่เป็นท่าเสียแล้ว <coughs> เขากระแอมลำคอให้ปลอดโปร่งก่อนจะตอบ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้จริงๆคุณฉลมวันนี้นัดลูกความคดีสำคัญไปพบที่สำนักงานเสียด้วยพรุ่งนี้ต้องไปศาลแล้วยังไม่ได้หารือกับลูกความเลยว่าจะสู้คดีกันอีท่าไหนดี รอเวลาอีกสักสิบห้านาทีไม่ได้เชียวเหรอคะเจ้าถ้าอยู่แล้วก็ มันตรงเวลาที่ผมนัดเขาไว้พอดีนะสิแกล้งยกนาฬิกาข้อมือเรือนทองสุกปลั่งขึ้นดูเป็นการยืนยันข้อแก้ตัว ความเรื่องสำคัญเสียด้วยถ้าไม่งั้นผมต้องอยู่ให้ได้เสียดายจริงๆเจ้าไม่อยู่แล้วใครจะช่วยสอดเสริมดิฉันเวลาที่เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณพ่อกับนายอำเภอฟังล่ะคะตัวนักบุญไปสิอย่างนี้เรื่องมันจะจืดชืดเป็นน้ำยาค้างปีสิคะผมเสียใจคุณเล่าไปคนเดียวก็แล้วกันข้อเท็จจริงอะไรทั้งหมดคุณก็รู้เห็นด้วยตัวเองอยู่แล้วคุณถูกไอ้จันปลุกปั้มยังไงผมบุกเข้าไปช่วยป้องกันยังไงแล้วผมพาคุณรอดกลับมาได้ปลอดภัยยังไงผมเชื่อว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้คุณไม่พลาดแน่ แล้วเขาก็เอ่ยคำอำลาเจือนๆพร้อมยกมือไหว้พระชลำและนายอำเภอมีแต่ฝ่ายหลังนี้คนเดียวที่ยกมือวันทาตอบเพื่อไม่ให้เสียกิริยาส่วนเจ้าของบ้านแกล้งทำมองไม่เห็นเอาเสียดื้อๆอย่างนั้นแหละมิหนำซ้ำยังตีสีหน้าชนิดแปลความหมายเป็นถ้อยคำออกมาได้ว่าก็กูจะทำของกูอย่างนี้ใครจะทำไมก็เชิญ เจ้าแก้วสารพันพารถยนต์ส่วนตัวออกวิ่งไปยังไม่ทันจะเลี้ยวพ้นประตูบ้านเศรษฐีไล่ยาสูบก็ตะโกนเรียกเด็กเสียงดังลั่นให้จัดเหล้าและโซดาออกมาโดยด่วนแล้วกับแม่ตัวดีที่ทั้งรักทั้งหมั่นไส้ท่านก็คว้าไหล่ลากตัวมาตั้งกระทู้เสียงเครียด ทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรกันแม่เจ้าประคุณฉันดูวันนี้แม่ช่างมีลวดลายอาลาอารามเสียเหลือเกินฉันนึกคันมืออยากวิ่งไปคว้าไม้เรียวมาหวดก้นหลายครั้งแล้ว ลูกสาวกอดแขนพ่อไว้แน่นฟังหนูก่อนคุณพ่อขาหนูขออธิบายเดี๋ยวนี้แหละพ่อขาอาขาทั้งหมดที่หนูทำไปหรือพูดไปแล้วตะกี้นี้หนูมีเจตนาจะยวนเจ้าสตึคนนั้นให้หัวปั่นโดยตรงไม่ใช่ตั้งใจจะยวนพ่อหรืออาเที่ยงอย่างไรหรอกจดหมายฉบับนี้หล่อนล้วงมันออกจากกระเป๋าส่งให้พระชลำแล้วพูดด้วยเสียงเอาการเอางาน หนูทราบแล้วต้องมีคนใช้กลอุบายเขียนลวงมาแล้วใส่ชื่อคุณแผนให้หนูหลงเชื่อเดี๋ยวคุณแผนมาเราก็จะได้รู้กัน จากนั้นหล่อนก็เล่าการผจญภัยทั้งหมดให้ฟังอย่างรวดเร็วเมื่อจบหล่อนให้ความเห็นกับนายอำเภอเที่ยงว่า ถ้าเที่ยงจะส่งคนไปบุกป่าตรงนั้นแต่เดี๋ยวนี้หนูเชื่อว่าเราต้องล่าตัวไอ้จันมาเค้นความลับทั้งหมดให้ไหลออกจากปากมันได้แน่เว้นเสียแต่ว่ากระสุนสองนัดนั้นจะทำพิษจนมันขาดใจตายเสียก่อน นายอำเภอผุดลุกผุดนั่งในตาจับไปที่ประตูบ้านตลอดเวลาเพื่อรอรถของตัวกลับมาอย่างใจร้อน มันอุกอาจหนักข้อขึ้นทุกวันไอ้พวกเพลียงบ้านเพลียงเมืองกกนี้ตั้งแต่ดักยิงนายแผนกลางถนนหลวงคราวนั้นแล้วมันยิ่งกำเริบเสิบสารจนถึงขนาดกล้าบุกเข้ายิงผู้ต้องหาในโรงพักเอาดื้อๆมาคราวนี้บังอาจแตะต้องหลานสาวนายอำเภอสะดุดใจอะไรบ้างไหมตามที่ยายโลมเล่าไอ้เจ้าแก้วนี่มันกล้ายิงไอ้จานสมุนมือขวาเอาซึ่งหน้าถึงหกเจ็ดนัดในระยะเผาขนนายอำเภอมีความเห็นอย่างไร พระชลำถามอ๋อก็เพื่อเก็บไอ้จันสิพี่พระไอ้จันม่องเมื่อไรความลับทั้งหลายเจ้าแก้วก็จมดินไปพร้อมกระดูกมันไอ้ที่มาแอคให้ยายโลมเห็นว่าข้าเป็นนักบุญเป็นนารายณ์อวตารมาปราบยักษ์ปราบมารมันเป็นลูกไม้เขินๆถูกอย่างเด็กของเราว่าไว้ทีเดียวพี่พระถ้าเราไปคว้าเอาตัวไอ้จันมาได้ก่อนมันจะตายด้วยพิษบาดแผลหน้ากากไอ้เจ้าแก้วจะถูกกระชากออกมาคราวนี้แหละ จี๊ปแดงที่ขับโดยนายลีวิ่งอ้าวเข้าทางประตูลัดล้อตามรูปโค้งของขอบสนามมาจอดหน้าระเบียงมันบรรทุกเอาแผนมรกตติดมาด้วย เที่ยงทองดีแท้โดดลงไปที่สนามทันที ไม่ต้องดับเครื่องเลยฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ กับคนที่ยืนอยู่บนระเบียงนายอำเภอโบกมือลาละครับพี่พระลาก่อนหลานสาวเดี๋ยวอาไปล่าเอาตัวไอ้จันมาให้ได้ กับแผนซึ่งก้าวลงมายืนงงๆนายอำเภอผลักหลังเขาเต็มแรงไปขึ้นไปบนบ้านคุณแผนยายลมกำลังมีเรื่องซักฟอกคุณเป็นการด่วน เราข้าราชการปกครองซึ่งใกล้ครบเกษียณอายุก็โดดขึ้นนั่งบนรถคู่กับคนขับอย่างกระฉับกระเฉงเกินวัยจี๊ปแดงถอยหน้าถอยหลังหามุมตีวงโค้งจากนั้นพุ่งหัวออกประตูเหมือนลมพัด แผนมรกตยกมือไหว้พระชลำอย่างนอบน้อมแล้วก้าวขึ้นไปบนระเบียงสีหน้าเขายังพกความพิศวงสุดขีดไว้เขาถามชลมเบาๆเป็นประโยคแรก นายอำเภอบอกผมว่าคุณมีเรื่องซักฟอกผมเรื่องอะไรกันครับ จดหมายครับพ่อผู้ถูกถามหันไปทางพระชลำและแบมือออกไปทวงท่านพ่อส่งเศษกระดาษชิ้นนั้นให้หล่อนรับมาแล้วส่งต่อไปยังรัฐศาสตร์บัณฑิตหนุ่มอ่านดูค่ะแล้วตอบมาคำเดียวว่าคุณแผนเขียนจอมอนี้ถึงเปียหรือเปล่า